สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับทฤษฎีวันพีชนะฮะโดยที่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการแต่งงานของซันจินะฮะบุตรชายคนที่สามของตระกูลวินสโมกนะฮะและชาล็อตพุตดิ้งนะครับบุตรสาวของบิ๊กมัมคนที่สามสิบห้านั่นเองนะโดยที่เราจะมาดูกันว่าเขาทั้งสองนี้จะได้คู่กันหรือเปล่านะฮะโดยที่ตอนนี้นะซันจิอยู่ในเรือของบิ๊กมัมนะฮะและตอนล่าสุดมังงะตอนที่แปดสองเจ็ดนะฮะพวกของลูฟี่ได้เจอกับชาล็อตพุตดิ้งนะฮะโดยที่ลักษณะของชาล็อตพุตดิ้งนะเป็นสาวใสๆนะน่ารักที่เข้ามาช่วยพวกลูฟี่ไว้ได้ทันเวลานะฮะหลังจากการกินร้านขนมของเธอนั่นเอง เพียงแค่ลูฟี่พูดว่าขนมนั้นอร่อยจนเกินห้ามใจนะชาล็อตพุตดิ้งก็เข้ามาช่วยในทันทีนะฮะเพราะเพียงแค่ว่าลูฟี่ชมขนมนั้นของเธอว่าอร่อยนะแสดงว่าชาล็อตพุตดิ้งนี่ต้องเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะช่วยเหลือคนง่ายน่ารักนะน่าจะเป็นเพื่อนของกลุ่มหมวกฟางได้ไม่ยากและการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นนี้นะฮะก็เนื่องมาจากว่าบิ๊กมัมนั้นนะฮะต้องการความสามารถของตระกูลวินสโมกนะฮะหรือเจลม่าหกสิบหกนั่นเองในด้านของวิทยาการที่พัฒนานะสังเกตได้ว่าพี่น้องสองคนของซันจินะจะมีอาวุธที่ล้ำหน้านะฮะที่สามารถยืนบนน้ำได้กระโดดได้สูงนะฮะก็ยังไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นทั้งหมดนะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างบิ๊กมัมก็เลยอยากได้วิทยาการตรงนี้นะมาน่าจะมาช่วยเหลือตัวเองให้ได้เป็นราชาโจรสลัดนะแต่ก็ยังไม่เปิดเผยนะว่า กลุ่มเจลม่าหกสิบหกเนี่ยหรือตระกูลวินสโมกเนี่ยต้องการอะไรจากบิ๊กมัมนะฮะแต่ถ้าว่าการแต่งงานนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าอาจารย์โอดาแกเนี่ยไม่เคยเขียนให้ซันจิได้รับอะไรดีๆอยู่แล้วนะดูดูอย่างตัวอย่างนะได้ว้าไปก็เกาะกระเทยอย่างเงี้ยที่โดนกุมารตบไปนะหรือไม่ก็เจอแต่ละอย่างเนี่ยไม่เคยได้รับอะไรที่โชคดีนะโดนอาจารย์แกแกล้งตลอดในครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะฮะแกไม่น่าจะได้แต่งงานกับชาล็อตพุตดิ้งนะเพราะดูจากหน้าตาของชาล็อตพุตดิ้งนี่ความน่ารักนี่โอ้โหแทบจะมากกว่านามิอีกนะอาจารย์โอดาแกไม่น่าจะให้สิ่งดีๆกับซันจิขนาดนี้นะและอย่างหนึ่งก็คือว่าลองคิดดูนะถ้าเกิดซันจิได้แต่งงานนะก็ ต้องไปอยู่บนเรือบิ๊กมัมนะฮะหรือไม่ในทางกลับกันอาจจะ มาอยู่บนเรือลูฟี่ แต่ว่าซันจิก็ต้องพาภรรยาของเขาขึ้นมาด้วยใช่ไหมฮะชาล็อตพุดดิ้งก็จะเป็นสมาชิกคนต่อไปของกลุ่มหมวกฟางในทันที จะเป็นอย่างนั้นมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะสำหรับการแต่งงานครั้งนี้ งั้นถ้าเกิดการแต่งงานไม่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะในทางแรกนะฮะอาจจะเป็นตระกูลวินสโมกนะฮะอาจจะทำสงครามกับกลุ่มบิ๊กมัมและกลุ่มหมวกฟางก็หนีไปนะฮะ ในทางที่สองก็คือกลุ่มของบิ๊กมัมนะฮะร่วมมือกับตระกูลวินสโมกนะฮะในการขยี้พวกกลุ่มหมวกฟางที่มาขัดขวางงานแต่งงานนะและในทางสุดท้ายนะเป็นแนวทางที่ผมคิด ว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะก็คือกลุ่มพี่น้องของซันจินะฮะสองคนที่เพิ่งที่เพิ่งพบกับกลุ่มหมวกฟางล่าสุดไปนะน่าจะมาช่วยกลุ่มหมวกฟางนะในการขัดขวางการแต่งงานครั้งนี้นะเพราะสังเกตได้นะว่าสองคนนั้นไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้สักเท่าไหร่นะอารมณ์เหมือนไม่อยากให้วิทยาการของตระกูลตัวเองรั่วไหลไปให้คนอื่นใช้งานฟรีๆนะงั้นอย่างนี้พวกลูฟี่ก็ต้องต่อสู้กับบิ๊กมัมหนึ่งในสี่จักรพรรดิเลยใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะสู้แบบสู้กันแบบพองามนะไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรมาก เพราะถ้าเกิดหลังจากสู้เจ็ดเทพโจรสลัดมาแล้วให้มาสู้กับหนึ่งในสี่จักรพรรดิเลยมันก็ดูไวไปหน่อยนะเพิ่งจะเข้าภาคสี่จักรพรรดิมาเองโดยตอนนี้นะจะเริ่มเข้าการ ทฤษฎีมโนผมแบบหนักๆเลยนะมโนของตัวเองไปคนเดียวนะก็คือว่าในความคิดของผมนะมันมี หลายสิ่งเลยนะที่จะทำให้ บิ๊กมัมเนี่ยไม่ทำลายกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะฮะส่วนพวกตระกูลวินสโมกเนี่ยก็ไม่ทำอะไรพวกกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดของซันจินะฮะซึ่งเป็นลูกชายเพราะพ่อของซันจิน่าจะเป็นห่วงลูกมากนะโดยที่ดูจากใบประกาศจับนะซันจิเป็นให้จับเป็นเท่านั้นนะฮะ แสดงว่าพ่อของซันจิต้องรักซันจิมากนะเลยไม่น่าจะทำลายกลุ่มโจรสลัดของลูกตัวเองนี่ก็ตัดไปหนึ่งอย่างนะฮะ ก็คือตระกูลวินสโมกจะไม่ทำสงครามหรือทำลายกลุ่มหมวกฟางอย่างแน่นอนและอย่างที่สองนะฮะก็เหลือแค่บิ๊กมัมแล้วเหตุผลที่จะทำให้บิ๊กมัมนะฮะไม่ทำลายกลุ่มหมวกฟางก็คือหนึ่งครับ ยังจำลอร่าที่อยู่ในทิลบาร์กได้ไหมฮะที่เป็นซอมบี้หมูฮะคนนั้นนะที่ให้บิวเบอร์การ์ดกับนามิมานะบอกว่าถ้าเจอแม่ก็ฝาก ความคิดถึงด้วยแล้วก็เซ็นชื่อของเขามานะลอร่านั้นน่าจะเป็นหนึ่งในลูกของบิ๊กมัมนะเพราะดูจากมังงะตอนก่อนหน้านี้นะฮะที่มีคนหน้าคล้ายลอร่ามาคนหนึ่งน่าจะเป็นพี่น้องกับลอร่านะฮะเมื่อนามิยื่นกระดาษบิวเบอร์การ์ดให้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บิ๊กมัมนั้นไม่ทำลายกลุ่มหมวกฟางนะฮะและเหตุผลที่สองนะฮะอันนี้เป็นนี่นะฮะที่จะเป็นมโนสุดๆของผมแล้วก็คือ บิ๊กมัมน่าจะเป็นมนุษย์เงือกนะฮะและบิ๊กมัมเป็นมนุษย์เงือกแล้วเกี่ยวอะไรกับการที่จะไม่ทำลายกลุ่มหมวกฟางนะฮะก็มาดูที่เหตุผลนะฮะที่ผมคิดว่าบิ๊กมัมน่าจะเป็นมนุษย์เงือกนะฮะโดยที่ บิ๊กมัมนะฮะมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับป้าโคโคโระนะฮะใน Water Seven มากเลยนะ ลองสังเกตได้ว่าหน้าตาเขาจะละไม้คล้ายคลึงกันมากนะฮะ แล้วก็จะมีลิปสติกที่เขียนเหมือนเหมือนกันนะ แล้วบางคนก็จะบอกว่าเอ้ย ก็บิ๊กมัมมันเดินบนพื้นนี่ทำไม คิดว่าเป็นนางเงือกล่ะ ก็อย่างที่ป้าโคโคโระบอกไว้นะว่าจะอายุประมาณหกสิบหรือว่าเมื่อตอนแก่ตัวลงนะฮะนางเงือกจะมีเท้าหรือว่าครีบทั้งสองข้างที่หางนะจะ แยกตัวมากลายเป็นเท้าได้นั่นเองผมเลยคิดว่านี่นะจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่บิ๊กมัมเดินเดินข้างบนได้นะฮะและหากบิ๊กมัมเป็นนางเงือกแล้วทฤษฎีนี้ก็จะไปสอดคล้องกับการที่บิ๊กมัมนะต้องการสร้างโลกที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ นั่นก็คือท็อตแลนด์นะฮะ โดยที่ ถ้าใครยังจำกันได้นะเมื่อก่อนนะ ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือมนุษย์เงือกกับ คนข้างบนนะฮะจะจะไม่ถูกกันนะฮะจะอยู่ร่วมกันไม่ได้อารมณ์ก็จะเหมือนพวกเหยียดสีผิวอะไรเงี้ยคล้ายๆกับ โลกเราในความเป็นจริงนะฮะแต่อันนี้จะหนักกว่านะฮะในโลกของวันพีชมนุษย์เงือกกับคนนั้นแทบจะเป็นศัตรูกันเลยทีเดียวบิ๊กมัมก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากสร้างโลกที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้นะและอาจจะเป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ด้วยนะที่ที่เป็นกลุ่มโจรสลัดสมัยก่อนนะที่เป็นกลุ่มโจรสลัดของมนุษย์เงือกนั่นเองโดยมีจินเบอยู่ในนั้นด้วยนะฮะพูดถึงจินเบนะฮะในตอนนี้จินเบก็กำลังจะออกมาแล้วนะฮะจินเบก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลนะฮะที่จะทำให้บิ๊กมัมไม่ทำการต่อสู้กับลูฟี่นะฮะโดยการที่จินเบอาจจะมาช่วยเจรจาให้ก็ได้นะซึ่งเป็นมนุษย์เงือกเหมือนกัน นี่ก็เป็นเหตุผลที่พอจะเป็นไปได้นะโดยที่ถ้าเป็นไปในทางที่ดีสุดๆนะฮะ กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยอาจจะได้บิ๊กมัมเป็นพันธมิตรก็ได้นะโดยการที่ไปต่อสู้กับไคโดนะฮะเพราะดูแล้วนะถึงบิ๊กมัมจะดู โหดเหี้ยมนะฮะแต่ดูแล้วเธอก็ไม่ใช่คนเลวอะไรมากเท่าไหร่นะ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะได้เป็นพันธมิตรกันหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าการแต่งงานเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะในความคิดของผมนะ ย้ำนะ <laughs> ในความคิดของผมนะ เอาละฮะทฤษฎีนี้ก็ขอจบลงแค่นี้แล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้กด ซับสไครบ์ กดติดตามก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรา ใครที่อยาก ร่วมพูดคุยนะก็เข้าไปในแฟนเพจของเราหรือโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้ถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามมาตอบให้นะส่วนใหญ่ผมจะตอบเกือบทุกโพสต์อยู่แล้วนะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ